หลังจากเปิดใช้บริการฟรีชั่วคราวบนมอเตอร์เวย์สาย 6 ในช่วงปากช่อง สีคิ้ว ขามทะเลสอ แล้วทำให้มีรถเข้ามาทดลองใช้กันอย่างมากนะครับ ในเส้นทางเรามีการเตรียมจุดอำนวยความสะดวก และเตรียมการเสริมความปลอดภัย ทั้งในเส้นทางและจุดเชื่อมต่อในแต่ละจุด ช่วงต้นได้เปิดให้ใช้มอเตอร์เวย์สาย 6 เข้าใช้จากถนนมิตรภาพในช่วงกิโลเมตรที่ 65 และหลังจากนี้จะเปิดให้เดินทางในขากลับตั้งแต่วันที่ 1 จนสิ้นสุดในวันที่ 4 มกราคม 2566 เพื่อเป็นการช่วยลดความหนาแน่นในตอนที่กลับอีกด้วย ช่วงเทศกาลแบบนี้พักผ่อนให้เพียงพอ เมาไม่ขับ และใช้ความเร็วที่เหมาะสมด้วยนะครับ